สวัสดีค่ะ Smart หกสิบ สูงวัยอย่างสง่า วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียว วันนี้หมอเอมีเพื่อน ชื่อคุณหมอปีแอร์ คุณหมอศิระกอไพศาลนะคะ
ครับ ครับผม
อ่าแนะนำตัวเองเลยว่ามาจากไหนเป็นอะไรอ่า
ครับ <laughs> ครับอาจารย์ผมนายแพทย์ศิระกอไพศาลนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ทำงานอะไรคะ ต่อมไร้ท่อ เป็นดูแลคนไข้แบบไหนอ่า
อ๋อ เนาะจริงๆแล้วแอบน้อยใจเหมือนกันนะ เพราะคนทั่วไปจะไม่รู้จักว่าโรคต่อมไร้ท่อคืออะไร
ไม่รู้จักต่อมไร้ท่อ <chuckles>
จริงๆแล้วคุณหมอต่อมไร้ท่อนะครับรู้จักกันในชื่อว่าหมอฮอร์โมนเนาะ
อืม อืม
เราก็จะดูแลรักษาโรคที่เกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไทรอยด์ฮอร์โมนเพศวัยทองวัยทองเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ โอ๊ย
ครับ
ถูกเลย เพราะว่ารายการของเราวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงคนที่สูงวัย
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาโรคของปีแอร์อยู่เยอะเลย
ใช่แล้วครับ
นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเบาหวานเนาะเบาหวานเป็นไงบ้างคะในคนสูงอายุ
ใช่แล้ววันนี้ จริงๆแล้วเบาหวานเนี่ยเป็นทุกช่วงวัยเลยครับอาจารย์แต่เนื่องจากว่าอาหารการกินในสมัยนี้เนาะก็ทำให้คนเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่เยอะขึ้นนะครับซึ่งการที่มีน้ำหนักตัวเยอะขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคเบาหวานที่ตามมา
จ้ะ อืม ค่ะ โอเค
เพราะฉะนั้นว่าในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นคนที่เป็นโรคเบาหวานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับอาจารย์
ใช่ยิ่งผู้สูงอายุก็จะเยอะขึ้นเนาะอืม
ใช่แล้วครับแล้วผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องการการดูแลที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างไวซึ่งเราก็ต้องให้การดูแลที่มีความละเอียดกับผู้สูงอายุครับ
ใช่ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็จะมาเลือกเมนูสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวาน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
วันนี้เมนูที่เรานำเสนอก็จะเป็นเรื่องของแกงส้มดอกไม้ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยววันนี้คุณหมอปีแอร์จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำแกงส้มดอกไม้กัน
ครับ
เริ่มจากโขลกเครื่องแกงเลย อ่ะ ปีแอร์เริ่มเลยค่ะทำอะไรบ้างอ่า
อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาโขลกเครื่องแกงกันก่อนนะครับส่วนผสมแรกเป็นพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูแห้งอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับแล้วก็โขลกเลยอันนี้ก็ให้คุณพ่อบ้านที่แบบแรงดีๆเนาะ
<laughs> พอเราตำพริกหยาบละเอียดแหลกละ แล้วเราก็ใส่อะไรต่อนะคะ
ครับ ต่อไปก็เป็นกระชายนะครับแล้วก็
กระชายเองก็มี antioxidant นะคะ เป็นเครื่องเทศที่สามารถจะใช้ได้นะคะ
อืม เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะก็โขลกเลยครับอันนี้ไม่ต้องไปเข้ายิมเลย
ใช่ <laughs>
โอเคพอเข้ากันดีต่อไปก็เป็นหอมแดงครับ
ค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็จะตามด้วยกะปินะคะ
ใช่ครับ
ต้มน้ำเลยแล้วกันนะคะ ระหว่างรอเครื่องแกง
อย่างที่นี้ได้นะครับส่วนผสมสุดท้ายของเครื่องแกงนะครับก็จะเป็นกะปิครับ
สีดีแล้วนะเนี่ยสีดูสวยเลย
ใช่ กลิ่นกำลังได้เลยครับโอเค
เนี่ยค่ะ สำหรับเมนูวันนี้มันเหมาะกับคนไข้เบาหวานยังไงนะคะอ่า
จริงๆแล้วคนไข้เบาหวานเนี่ยครับเน้นว่าให้กินแป้งให้น้อย
ค่ะ
เนาะแล้วก็เน้นพวกผักผลไม้ผลไม้น่าทานได้แต่ว่าทานให้ได้สัดส่วนนะครับก็ทานให้พอหายอยากเนาะอย่ากินเยอะจนเกินไป
ค่ะ อ่า พอประมาณเนาะ พอประมาณเนาะค่ะ
ครับอย่างเมนูในวันนี้เนี่ยจะเห็นว่า มีแต่พริกมีแต่พวกผักนะครับแล้วก็มีเนื้อปลาจริงๆแล้วคนไข้เบาหวานกินโปรตีนเนื้อสัตว์ทั่วไปก็ได้เนาะแต่เราแนะนำให้เป็นเนื้อปลามากกว่าเพราะว่าตัวไขมันมันจะน้อยกว่าถ้าเปรียบเทียบกับเนื้อหมูหรือเนื้อวัวเราไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับคนไข้เบาหวานแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงลงไปก่อน สำหรับคนไทยเองนะคะ เวลาที่เรารับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะมักมีแกงหรือว่ามีซุปเนี่ยร่วมในมื้อตลอดเวลาเลย
ครับ
อันนี้เปียมีคำแนะนำยังไงสำหรับคนไข้เบาหวานอ่า
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเบาหวานแล้วหลักๆคือรสหวาน
โอเค
เนาะถ้าเกิดใส่น้ำตาลเยอะเราก็หลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างแกงที่เป็นน้ำใสๆเนาะหรือว่าแกงที่เป็นน้ำข้นๆน้ำกะทินะครับแกงที่เป็นน้ำใสๆก็น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าการใส่กะทิเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีตัวไขมันเข้ามาค่อนข้างเยอะครับครับผม
ค่ะ อืม อะฮะ โอเค ค่ะเพราะว่าในคนไข้เบาหวานเองก็มักจะมีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลเนาะแล้วที่สำคัญคือเบาหวานเองเนี่ยเราก็อยากจะลดระดับคอเลสเตอรอลให้ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกอาหารที่มีไขมันค่อนข้างต่ำเนาะ
อืม ใช่ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นไขมันอิ่มตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของแกงกะทิเองเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราพยายามเลี่ยงหรือว่าให้กินให้น้อย
ใช่
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ปลาเข้าไปเนาะ
โอเค
สองชิ้นก็พอเนาะเปียเนาะ
สองชิ้นก็ได้นะครับอืมน่าจะพอดีครับ
เพราะว่ามัน เยอะเลยทีเดียว ปกติเราจะใส่เนื้อสัตว์หลังจากที่น้ำมันเดือดนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดคาวขึ้นมาเนาะ
ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากใส่ผักเนาะ
ครับเดี๋ยวเริ่มที่ดอกกระหล่ำก่อนนะครับเราใส่ของที่แข็งๆก่อนนะครับ
ค่ะ เวลาที่จะหั่นผักพวกนี้ค่ะ อาจจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำอะนะคะ แล้วก็เลือกชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ
ครับ
อ่า
ต่อไปก็จะเป็นดอกกวางตุ้งนะครับใครอยากจะใส่ผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะครับแล้วแต่ที่ชอบเลยแล้วเราก็จะมีดอกสโหน่กับดอกขจรครับ
จริงๆผักพวกนี้ก็มีแคลเซียมเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าแคลเซียมจากผักเองเนี่ยจริงๆก็เหมือนที่บอกค่ะ ดูดซึมได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับ
แต่ว่ากินแคลเซียมจากผักก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสกันช้อนอยู่ด้านหลัง
ตอนนี้เรามีน้ำมะขามนะครับ
อ่ะ
พอไหมครับอาจารย์เอ
พอละ น่าจะพอแล้วล่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมกัน
พอแล้วเนาะ ครับ
แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ
อันนี้เริ่มโอเคแล้วนะคะ กลิ่นแล้วก็สีเริ่มได้ละ
อืม
คุณหมอเปียก็จะเริ่มจัดจานนะคะ เดี๋ยวตักลงใส่จาน
ใช่ตอนนี้เราจัด
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ สำหรับเมนูแกงส้มดอกไม้ที่นำเสนอมาสำหรับคนไข้เบาหวานแต่ว่ามันจะมีประเด็นหนึ่งปีแอร์คนไข้ชอบบอกว่าคุณหมอถ้าเกิดว่าจะกินอาหารหรือว่ากินอาหารสำหรับคนไข้เบาหวานแล้วไม่กินยาได้ไหม
ครับ ครับ อืม
จะหยุดยาได้ไหม
<chuckles>
เปียจะตอบคนไข้ว่ายังไงดีคะ
ผมไม่แนะนำดีกว่าครับอาจารย์เอ๋
<laughs>
คือจริงๆแล้วการปรับชีวิตประจำวันเช่นการคุมอาหารการออกกำลังกายเป็นการรักษาอย่างหนึ่งของการรักษาเบาหวานอยู่แล้วนะครับถ้าคนไข้สามารถลดน้ำหนักได้ออกกำลังกายได้เนี่ยเป็นผลดีแน่นอนแต่ผมไม่อยากให้หยุดยาเองเนาะถ้าเกิดว่าจะหยุดยาเนี่ยปรึกษาคุณหมอดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดหยุดยากระทันหันจะสามารถทำให้เกิดน้ำตาลสูงขึ้นได้แล้วก็อาจจะเกิดส่งผลอันตรายต่อสุขภาพได้ครับ
ใช่ อือฮึ ค่ะ ใช่ อือฮึค่ะ อือฮึ ใช่ มันมีภาวะแทรกซ้อนอาจจะช็อกหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะการคุมเบาหวานได้ดีอาจจะต้องร่วมกันทั้งในส่วนของการใช้ยา
อืม ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการปรับอาหาร รวมทั้งการออกกำลังกาย
ครับ
ทั้งหมดนี้จะทำให้ระดับน้ำตาลเนี่ยคุมได้ดีขึ้น สิ่งที่ดีขึ้นเราจะสามารถลดปริมาณการใช้ยาได้ แต่ยังไม่แนะนำให้ทุกท่านไปหยุดยาเองนะคะสำหรับ Smart หกสิบ
ครับ
สูงวัยอย่างสง่าในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอปีแอร์นะคะเป็นอายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อที่โรงพยาบาลรามานะคะ
ครับ ครับ
ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ติดตามรายการของพวกเรากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ในช่องของ Mahidol Channel ต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ